รถผมทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้10 ล้อ10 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 ล้อเคพี่ส้มแน่นอนจริงว่ะ เชี่ย เชี่ยเชี่ย ยอมว่ะพี่ยอมเลย
หนึ่งไหม
หนึบจริงๆหนึบจริงหนึบจริง
ช่วงล่างคือใครบอกว่า Fortuner ขับไม่ดี Fortuner ไม่เกาะถนน ไม่เชื่อ
ไอ้อะ ส้ม พี่ส้ม พี่ส้มแม่งเติมด้วย พี่ส้มโอ้โหเท่ มันเหมือนจะหลุดแล้วอะเฮ้ย มันจะหลุดแล้วพี่ แค่ หลังไม่เอาอยู่ว่ะ
ขวาไหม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 
เปลี่ยนไปเลยอ่ะรถผมเปลี่ยนไปเลยอ่ะเออพี่แน่นอนว่ะ
เปลี่ยนไหม รถมันจะขับดีขึ้นครับ
คุณลูกค้าทั้งหลายที่จะมา AC Power นะผมบอกเลยว่า ไม่เสียดายตังค์ของคุณที่จะมาลงกับรถ ของคุณเองเลยไม่ว่าจะเป็นโช้คช่วงล่าง กันโคลงหน้าหลังบอกเลยว่าแบบ เอาอยู่อ่ะอยู่เลยอ่ะ